สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ เราก็จะมาดูแนวโน้มของหุ้นนะครับที่นะครับ
เข้ามาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะ
เป็น NVDR หรือนะครับที่นักลงทุนต่างประเทศนิยมนะครับ เราต้องดูที่วอลลุ่มนะครับ นักลงทุนต่างประเทศนั้นนิยม เมื่อนักลงทุนต่างประเทศนิยมเข้าก็จะมีราคาส่งผลให้ราคาหุ้นนั้นทะยานขึ้น หรือเป็นแนวโน้มอย่างไร ก็ลองติดตามพิจารณาดูนะครับ โดยนะครับเข้ามาหุ้นตัวแรกก็จะเป็นนุสาที่นักลงทุนต่างประเทศนั้น ให้ความสนใจนะครับ Net Volume นั้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้าน ซึ่งนุสานั้นก็แน่นอนว่าเข้ามามากทีเดียวนะครับ แต่ว่าจากที่เราดูแล้วนะครับว่านุสานั้นทำกำไรติดลบน้อยกว่าปีก่อนนะครับ ปีก่อนนั้นทำกำไรลบมากกว่าเดิม มากกว่านี้นะครับ แล้วปีนี้ก็ทำกำไรลดลงไป หมายความว่าติดลบลดลงไป ก็เลยทำให้ราคาของหุ้นนั้นก็มีภาษีขึ้นมา เพราะว่าก็ทำกำไรลดลงไป เราจะดูนะครับแนวโน้มของเขาจาก Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression นะครับ ทำทรงแบบนี้ก็หมายความว่า ราคายังคง sideway ขึ้นไป ดู volume ภายในนะครับ ก็หนาแน่นนะครับ volume ภายนอกก็หนาแน่นนะครับ แสดงว่าจะต้องมีข่าวดีอะไรมากกว่านั้น แสดงว่าในไตรมาสที่สี่นั้นอาจจะมีอะไรแอบแฝง หรือว่าจะทำกำไรได้ เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นไตรมาสก่อนหน้านั้นก็ยังทำกำไรลดมาเรื่อยๆนะครับ นั่นหมายความว่าอาจจะมีการจดจดซื้อจดทะเบียนกันแล้วโอนย้ายได้กำไรกลับคืนมา หรือขายที่ดินที่อะไรพวกนี้ที่มีโอกาสที่จะทำกำไรกลับคืนมา ประมาณนี้นะครับ ก็เดาๆกันไว้ก่อนนะครับว่าเพราะว่าดูจากจังหวะแล้วเขาน่าจะมีโอกาสทำกำไรได้ต่อไปนะครับ เนื่องจากว่ามีวอลลุ่มเข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับ เราก็ยืนยันด้วย อาร์ เอส ไอ นะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็ยังคงชี้ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้ก็บ่งบอกว่า ราคานะครับมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อแม้ว่า อาร์ เอส ไอ นั้นจะอยู่ในโซน Overbought นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ครับคือตั้งแต่ เจ็ดสิบ ขึ้นไปมันจะ Overbought ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีโอกาสที่จะ sideway down ลงมานะครับ หลังจากที่นะครับทิศทางนะครับทิศทางของราคาเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังนะครับ เมื่อราคากับเวลาสัมพันธ์กันในกรอบของ linear regression นะครับ จากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดลงมาต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดเป็นโดยธรรมชาตินั้นต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด แล้วสุดท้ายมันจะต้องกลับตัวเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเป็นกำไรสั้นๆ ถ้าเป็น day trade ท่านก็ระมัดระวังนะครับ ก็ระมัดระวังให้ดีแล้วกันที่เราครับที่เคารพครับ เราก็จะแนะนำให้ท่านได้เพียงเท่านี้นะครับ ถัดมานะครับ AWC นะครับ จังหวะของเขาก็ ยังคงทำไรทำกำไรได้ต่อเนื่องไปนะครับ ดูจากเราจะดูจาก หนึ่ง อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ เรายังอยู่ในโซนยังไม่ overbought นะครับ แล้วก็ MACD ก็ยังคงชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น Signal นะครับ แล้วก็มีvolume ของนักลงทุนต่างประเทศนั้นเข้าต่อเนื่อง มาเป็นวันที่ ห้า นะครับ แล้วก็แต่ว่าประเด็นก็คือนักลงทุนชาวไทยนั้นค่อยๆทยอยออก ฉะนั้นแต่ราคายังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ เราจะเห็น upside เล็กน้อยนะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ ก็จะทำกำไรขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าห้าเก้า นะครับ หกจุดห้าเก้า นะครับจำได้ไหมครับ เดิมทีตัวนี้ราคานั้นก็อยู่ที่ สี่ บาทนะครับเขาก็พุ่งขึ้นมาแรงทีเดียวเห็นไหมครับว่าจังหวะของเขานั้นค่อยๆ พุ่งขึ้นมา sideway ขึ้นมานะครับหุ้นแบบนี้นะครับที่เราจะแนะนำให้ท่านสะสมไว้ในพอร์ตนะครับจังหวะ sideway ขึ้นมานะครับนี่คือ ตัวอย่างที่เหมาะสมที่เราจะเก็บไว้ใน favorite นะครับหุ้นแบบนี้นะครับคือค่อยๆ sideway คือมันจะค่อยๆ ยก low ทำ new high ทำ new high ยก low หุ้นแบบนี้นะครับที่เราต้องการแต่ว่าในทิศทางการ มันต้องเป็น divergence เป็น bearish divergence ขึ้นไปเป็นทิศทาง อันนี้เราก็ดูกันง่ายๆนะครับ ถัดมานะครับ SIRI อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็นหุ้น sideway up ขึ้นไปนะครับ แต่ตัวนี้นั้นน่าจะเป็นตัวที่ทำเงินนะครับ เนื่องจากว่าทำกำไรมาได้อย่างมโหฬารนะครับใน สาม ไตรมาสที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีนักทุนต่างประเทศเริ่มทยอยเข้านะครับนักทุนชาวไทยนั้นทยอยออก แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามี MACD นั้นชี้ขึ้นแล้วอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นั้น overbought นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อราคาสูงขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะค่อยๆ sideway down ลงตามธรรมชาติ แต่ลงแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็จะ sideway ขึ้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะยก low ยก high ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขา sideway up ขึ้นไป หุ้นแนวนี้ให้นิยมว่า ท่านจะต้องค่อยๆสะสมเก็งกำไร ถ้าเกิดว่าท่านเข้าถูกต้องก็คือ เข้าเมื่อมันลงมาต่ำแล้วเราก็เก็งกำไรรอเมื่อขึ้นมาสูงก็พิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับสัถัดมานะครับตัว TTB นะครับ TTB ก็เป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับ เป็นหุ้นที่น่าสะสมอีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นท่านนักลงทุนที่ ฉลาดนะครับแล้วก็จดจำได้ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น sideway ขึ้นไป ดูนะครับ MACD ก็ยังคงอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชน overbought แล้วก็ย้อนกลับลงมานะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปอีกนะครับ เนื่องจากว่ายังมี side side อยู่เล็กน้อยนะครับ เมื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ แต่ยังคงยก low แล้วก็จะไปทำ new high ใหม่ได้อีกในอนาคตนะครับ เพราะว่าจังหวะเขานั้นเป็น sideway up นะครับ ก็มี volume เข้ามาเป็นระยะระยะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นหุ้นที่มีอนาคตนะครับที่ดีนะครับ อนาคต upside นะครับ ถัดมานะครับ WHA ตัวนี้ก็เป็นตัวเด่นตัวหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเขาย่อตัวลงมาด้านล่าง ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ แล้วหุ้นเขาก็เป็นหุ้นที่ มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับ ดูการประมาณการของเขานะครับ จากคณะทำงานหรือคณะกลยุทธ์หรือคณะยุทธศาสตร์ของเขานะครับ ถือว่า ดับเบิลยู เอช เอ นั้นทำไปได้อย่างตรงเป้าหมาย แต่ว่า ในการลงของเขานี่นะครับเขาลงเขาลงตามตามลักษณะของ อาร์ เอส ไอ ลงมาด้านล่าง ชี้ลงแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ลง ราคาก็เลยลงต่อนิดหน่อย เสร็จแล้วเมื่อมาถึงจุดนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ เขาจะลงมาสักครู่นะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ เขาก็ลงมาแล้วเขาก็ sideway ขึ้นไป แล้วเขาก็ลงมาใหม่ แล้วก็ sideway ขึ้นไป แต่มูลค่ามันจะไม่เท่าเดิมนะครับ มูลค่ามันจะเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยก low นะครับ ยก low ยก high ทำ new high ยก low นี่ new high ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้มีอนาคตที่ดีนะครับ ก็เป็นหุ้นจังหวะ sideway up ถามว่าตอนนี้เลยยังราคาถูกมากนะครับ แค่ สาม บาทกว่าๆแต่ว่าในจริงๆแล้วราคามันจริงๆ มันจะเป็น ห้า บาท หก บาทนะ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ บอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็น หุ้นที่เป็นเป็นอุตสาหกรรมเป็นโลจิกเป็นโลจิสติกนะครับโลจิสติกแต่ว่า ขยายออกไปทำได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงาน ทางด้านน้ำทางด้าน ไฟฟ้า เซนเขาเรียกอะไร solar roof ซึ่งก็เอามาขายให้กับท่านนักลงทุนที่มาสร้างในอุตสาหกรรมของเขาเหมราชอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง โอ้หลายอย่างนะครับ ถ้าจะเล่านี้เรื่องยาวนะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ เราก็แนะนำให้ท่านได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ลองไปศึกษาดูนะครับว่า ดับเบิลยู เอช เอ นั้นเป็นมายังไง แล้วก็ขยับขยายยังไง เติบโตด้วยยังไงนะครับ ตอนนี้มี Market เป็นแสนล้านแล้วนะครับ เดิมทีนั้นเริ่มจากแค่พันกว่า พันกว่าล้านนะครับ เริ่มมาจากพันกว่าล้าน ปี สอง ปีเพิ่มขึ้นมา เขาก้าวกระโดดทันทีนะครับ ก้าวกระโดดขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ ลองไปดูนะครับ ถ้าท่านเป็นนักศึกษาเกี่ยวเป็นเป็นผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ จะเห็นว่า ดับเบิลยู เอช เอ นั้นก้าวกระโดดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วเขามีแผนระยะ ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ แผนยุทธศาสตร์ <laughs> ลอกเลียนแผนอาจจะอาจจะคล้ายๆแผนยุทธศาสตร์ชาติก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เขาทำกำไรได้อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็เป็นผู้นำ เป็นผู้นำที่นำเข้า บี วาย ดี โดยแท้จริงนะครับ เพราะว่า บี วาย ดี รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังขายกัน Atto สาม นะครับ ที่ Atto สาม นะครับ ที่ จองกันเกือบ ห้าพัน คันนะครับ ในแค่ไม่มีกี่เดือน เราก็จะส่งมอบกันให้ปลายปีก็ประมาณ ห้าพัน คัน ต้นปีไปปลายปลายปีหน้านะครับ ปลายปีนี้นะครับ แต่ว่าต้นปีหน้านะครับ ก็จะครบ ห้าพัน คัน เรียนให้ท่านทราบตามนี้นะครับ สิ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของตัวเครือข่ายของ ดับเบิลยู เอช เอ ซึ่งมีหลายองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู เอช เอ ไอ อาร์ นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ ยู ยู พี อะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะมีหลายอันที่เขาเป็นองค์ประกอบเป็นจิ๊กซอว์ตัวใหญ่ที่เขาก่อร่างสร้างตัว แล้วเขาก็จะมีเขาก็มีตัวเขาเรียกอะไรนะ มีอ่า มีมีเขาเรียกว่ามี มีเงินทุนเป็นของตัวเอง มีกลุ่มที่สร้างเงินทุนเป็นของตัวเองนะครับ ก็ กระจายออกให้แต่ละ ธุรกิจทีละหมื่นล้านทีละหมื่นล้านทีละหมื่นล้านนะครับ ซึ่งเขาก็สะสมเงินมาแล้วก็เงินก็ล้นนะครับ หมายความว่าแต่เขาก็ลงทุนในธุรกิจแล้วก็ดูธุรกิจที่เป็นอนาคตด้วยนะครับ อันนี้เราพูดยาวไปหน่อยนะครับ คือต้องเข้าไปดูดีๆจริงๆนะครับแต่แนะนำให้ไปดู เกี่ยวกับคลิปของ เขาเรียกอะไรนะ Perspective ก็ได้นะครับ ล่าสุดนะครับ หรือไปดู ในช่องของ ดับเบิลยู เอช เอ ก็ได้นะครับ ไปดูคลิปนะครับ ไปดูคลิปของเขา แล้วก็ ดูแผนงานของเขา ถามว่าเขาทำไม่ได้ตรงไหน เขามีแผนงานแบบนี้ เราก็ทำไม่ได้ตรงไหน เขามี target แบบนี้ เราก็ทำไม่ได้ตรงไหน ถือว่า สาม บาทนี้ถูกมากนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ในราคา Market Cap ขนาดนี้นะครับ สนใจน่าสนใจมากจริงนะครับ ถัดมานะครับ เค ที บี นะครับ เค ที บี จังหวะ Sideway up เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อยๆยก low ยก high ขึ้นไปนะครับ ยก low ยก low ทำ new high ทำ new high เขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปแล้ว side จังหวะที่เราจะต้องเก็บไว้ก็คือหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up นะครับใน time frame day อ่าตอนนี้นะครับเขาก็ย่อตัวลงมานิดนึงตามจังหวะของตัว อาร์ เอส ไอ นะครับแล้วก็ลงมาที่ใกล้ๆเส้น Signal นะครับแม้ว่าตอนนี้volume ของนักลงทุนต่างประเทศเริ่มเข้านะครับนักลงทุนชาวไทยก็ยังออกเพราะว่ายังไม่เห็นความสำคัญนักลงทุนชาวไทยเขาจะไม่ค่อยอ่าน ไม่ค่อยอ่าน basic ไม่ค่อยอ่านพื้นฐาน นักลงทุนชาวไทยนั้นถนัดในการเล่น เทคนิคนะครับก็คือกราฟเทคนิค <laughs> ก็คือเขาจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เขาจะสนใจแต่ว่ามีใครบอกมาว่าไม่ควรซื้อไม่ควรขายตัวนี้ เขาก็ไม่ซื้อไม่ขายทันทีvolume ก็ลดหายไปทันที แต่ว่าถ้าเกิดมีตัวไหนนั้น อย่างเช่นตัว NUSA นะครับ ทุกคนก็ถาโถมกันเข้าไปนะครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็ตกรถนะครับ เดี๋ยวก็ตกไม่เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็เป็นแมงเม่านะครับแมงนิสัยของแมงเม่าก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับ เราก็ไม่ได้ว่ากล่าวว่านักลงทุนชาวไทยเป็นแมงเม่าทุกคนนะครับ ก็ยกเว้นบางคนนะเราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าคอจะไม่ไหวแล้วนะครับ ต้องต้องจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตไปจิบน้ำมะนาวอะไรพวกนั้นก่อนนะครับ ยังไงถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดแชร์นะครับ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วก็กราบพระคุณขอบกราบขอบพระคุณนะครับที่กรุณาเข้ายังเข้ามาชมแม้ว่าจะมีข้อมูลในท่านเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จริงๆก็คือให้ท่านไปทำทำงานเพื่อหาหาข้อข้อข้ออ้างข้อเหตุผลของท่านเองนะครับในการลงทุนนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกหุ้นทุกอย่างนี้เราต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องรู้ลึกรู้ซึ้งในแต่ละหุ้นแต่ละตัวนะครับว่าเป็นแนวโน้มใดเป็นแนวโน้มหุ้นซิ่ง หรือเป็นแนวโน้ม หุ้นไม่มีเจ้าอะไรประมาณนี้นะครับ เราต้องดูให้ครบนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือหลักๆ คือเราเน้นการแกะรอยจากเจ้าที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เป็น NVDR แต่จริงๆ มันอาจจะเป็นเจ้าที่อยู่ในไทยแล้วแอบใช้ แอบใช้ NVDR ซื้อก็ได้เพื่ออ่าซ่อนแอบตัวเองเหมือนกับเกี่ยวกับหุ้นหมอนะครับ หุ้นหมอก็มีบางเจ้าที่เขาไปขุดแกะแคะแงะราคาออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นมีบางเจ้าที่ อาศัยนะครับ NVDR ซื้อนะครับแล้วก็ไป เอ โอ ที นะครับ ก็เลยโดน ยึดทรัพย์ไว้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังหาทางกันอยู่นะครับ ว่าจะทำเอาทรัพย์คืนมาได้ยังไงนะครับ ก็เป็นการ ก็หุ้นหมอก็น่าสนใจอีกหุ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังใน ความตื้นหนาลึกบางในคราวหลังนะครับ ก็คือมันจะต้องเก็บเก็บข่าวเก็บอะไรพวกนี้ไว้นะครับ ว่าเป็น เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในตลาดหุ้นนะครับเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่งำพวกนี้เอาไว้นะครับ เราก็ค่อยมาเล่าให้กันฟังว่ามันเป็นส่วนดีส่วนเสียยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ